ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้ง รีโมทกันขโมยนะครับผม ให้กับรถ Isuzu D-Max นะครับผมตัวก่อน All New นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าอยากได้เสียงแตรนะครับ ร้านช่างยศจัดให้ครับผม อันนี้จะเป็นการล็อกนะครับ ล็อกจะเป็นเสียงแตรนะครับ พร้อมไฟกระพริบ แล้วก็ปลดล็อก ก็จะเป็นเสียงแตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกแบบเงียบนะครับผม ล็อกแบบเงียบ ปลดล็อกก็จะเงียบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวค้นหารถนะครับ ก็จะมีเสียงแตรพร้อมไฟกระพริบนะครับ ล็อกแบบมีเสียงนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ล็อกแบบมีเสียง ปลดล็อกแบบมีเสียงนะครับ อันนี้ล็อกเงียบ ปลดล็อกก็จะเงียบนะครับผม นี่ค้นหารถนะครับ พร้อมไฟกระพริบนะครับ เคลียร์ด้วย unlock เคลียร์ด้วย unlock นะครับผม เรียบร้อยนะครับ อันนี้สมมุติว่าเราล็อกรถเรียบร้อยนะครับ มีคนเอากุญแจมาไขนะครับ มีคนเอากุญแจมาไขสตาร์ทรถนะครับ มันจะร้องทันทีนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม สตาร์ทไม่ติดนะครับ เป็นการ แจ้งเตือนนะครับ ว่ามีผู้บุกรุกนะครับผม แล้วก็ พอเราสตาร์ทเครื่องนะครับผม สตาร์ทเครื่องนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทนะครับ ประตูจะต้องล็อกเองนะครับผม เราเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกเราเคลื่อนรถออกตัวนะครับ ไม่เกิน1 นาทีครับผม ประตูก็จะล็อกเองนะครับผม เรียบร้อยนะครับ พอเราถึงที่หมายครับ ดับเครื่อง ประตูก็จะปลดล็อกเองนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ต้องการติดตั้งรีโมทกันขโมยนะครับ ทุกรุ่นนะครับ มาติดต่อได้นะครับ ที่ร้านช่างยศ มีทั้งแบบรวมดอกแล้วก็แบบแยกนะครับผม ต้องการแบบไหนนะครับ สอบถามได้เลยนะครับผม มีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ท่านสะดวกที่ไหนก็ บอกนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับผม แล้วก็ทางร้านเรานะครับ ยังมีระบบรูดบัตรนะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกเงินสดนะครับ เราสามารถรูดบัตรได้นะครับผม แล้วก็ ถ้าเป็นบัตรกสิกรนะครับ บัตรเครดิตของกสิกรเราสามารถแบ่งชำระได้นะครับ สูงสุดถึง 10 เดือนเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้เราติดตั้งที่ร้านนะครับผมเราจะส่ง งานลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไป สอบถามความพึงพอใจกับลูกค้านะครับ ว่าพึงพอใจระดับไหนนะครับผมกับการติดตั้งร้าน ช่างยศนะครับ อันนี้ เทส ประตูมันจะล็อกเอง อ่ะ โอเคพี่อย่างอื่นไม่มีอะไรเนาะ
ครับ ครับครับ
เป็นไงพี่ติดตั้งพอใจไหม
ก็โอเคครับถือว่าโอเคกว่าร้านเดิมเยอะมาก
ได้
ใช่
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ